ส่องฝีมือสะบัดแปรงของภูมิใจนะคะ ที่เคยเป็นช่างแต่งหน้าให้กับน้องอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะภูมิใจ เมคอัพนะคะ ก็เรียกได้ว่าในคืนปิดฤดูกาลนะคะ ภูมิใจก็ได้ไปแต่งหน้าให้กับเหล่าศิลปินในสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ ท่านเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นเมคอัพที่ยังสวยอลังการอยู่เช่นเคยนะคะ หลังจากที่เหล่า เอฟ ซี นะคะ ต่างสงสัยเออไม่ได้ไปแต่งหน้าให้อุ๋งอิงแล้ว ไปแต่งหน้าให้ใคร เพราะว่ายังเห็นภูมิใจนะคะ ช่างแต่งหน้านะคะ อยู่ในสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็น่าจะเป็นการแต่งหน้าให้กับเหล่าศิลปิน หรือว่าอาจจะฤดูกาลหน้า ถ้ายังอยู่หรือว่ายังไงอาจจะไปเป็นประจำให้กับศิลปินคนไหนคนนึงหรือเปล่า อันนี้เราก็ยังไม่ทราบในตรงนั้น แต่วันนี้นะจะมาพูดถึงในคืนวันปิดฤดูกาลนะคะ ที่เรียกได้ว่า เป็นการเมคอัพนะคะสะบัดแปรงแต่งหน้าให้กับน้องโซเฟียค่ะ บอกเลยว่าลุคโซเฟียในวันนั้นก็คือสะบัดมากๆ นี่ค่ะก็คือเป็นลุคของน้องโซเฟียนะคะที่ ภูมิใจเนาะเมคอัพนะคะทำการแต่งหน้าให้ในวันนั้น ก็คืออลังการมากๆ แล้วก็น้องโซเฟียก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ โครงหน้าหรือว่าหน้านะคะ สวยเกินอายุอยู่แล้ว ยิ่งแต่งเข้าไปนะคะ ก็ยิ่ง สร้างความ ภาษาบาทถ้าเอิญว่าเป็นสาวเนาะยิ่งดู ดู fierce ดูแบบยังไงก็คือสวย แล้วก็พี่ภูมิใจบอกว่าปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่งหน้าน้องโซเฟียเพชรบ้านแพง แล้วก็ยังมีอีกนะคะ ก็ปิดฤดูกาลแล้วก็มีแต่งหน้าให้กับบาร์บี้รถแห่ก็คืออิงอายอัญชลี ก็คือสวยไม่แพ้กัน แล้วก็มีแต่งให้ พี่เอ็มอ่าเอมมี่นะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เป็นผู้สนับสนุนบริษัทคำคูณ ศรีสุขนะคะจำกัดก็เรียกได้ว่า เป็นการสะบัดแปรงแต่งหน้าให้กับ สามถึงสี่ คนในงานในวันนั้นก็เป็นช่างมืออาชีพคนหนึ่งเนาะที่สามารถแต่งหน้าให้กับหลายๆคนในวันเดียวกัน แล้วก็แต่งออกมาได้สวยมากๆ แล้วก็คอยลุ้นต่อไปค่ะว่าในฤดูกาลหน้าเนาะพี่ภูมิใจนะคะ จะไปแต่งหน้า ประจำให้ใครหรือไม่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ประจำให้กับอุ๋งอิง แต่ตอนนี้น่าจะอุ๋งอิงน่าจะ ช่วงนี้หลังๆมาก็เปลี่ยนเป็นช่างแต่งหน้าฟรีแลนซ์หรือว่าช่างแต่งหน้าที่ไปจังหวัดไหนนะคะ ก็ไปจ้างช่างแต่งหน้าจังหวัดนั้นมาแต่งให้ก็เห็นหลายๆลุคของอุ๋งอิงที่เปลี่ยนไปในแต่ละวัน ในคืนปิดฤดูกาลที่ผ่านมาก็ มีช่างอีกคนนึงมาแต่งให้ ก็สวยเช่นเดียวกันไม่ว่าใครจะแต่งก็สวยสำหรับอุ๋งอิง แล้วก็สำหรับภูมิใจนะคะไม่ว่าจะแต่งให้ใครก็สวยแล้วก็ปังเหมือนเดิมเช่นเคย ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะในการทำงานต่อๆไปเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ปิดฤดูกาลแล้วก็ต้องคอยลุ้นกันต่อไปว่าฤดูกาลหน้าจะเป็นยังไงต่อจะ อยู่ในสาวน้อยต่อไปเพื่อที่จะสังสรรค์นะคะ รังสรรค์นะคะ แต่งหน้าสวยๆให้กับศิลปินหลายๆท่านในวงสาวน้อยต่อไป หรือไม่อย่างไรนะคะ เราก็ยังไม่ทราบในตรงนั้น แต่ก็เห็นพี่ภูมิใจนะคะ แชร์หลายๆอย่างเกี่ยวกับวงสาวน้อยอยู่เรื่อยๆ ก็น่ารักค่ะ แล้วก็ยังแต่งหน้าในลุคที่น่ารักเหมือนเดิม ไม่ว่าจะแต่งให้โซเฟียหรือว่าใครนะคะ ก็เห็นในงานปิดฤดูกาลก็ยังเห็นอยู่ ก็บอกเลยว่าพี่เอมมี่กับน้องโซเฟียก็คือสวยมากๆนะคะ ก็คือ เมคอัพ by ภูมิใจ นี่ค่ะถ่ายคู่กันในวันนั้นเนาะ นี่ก็เป็นผลงานการแต่งหน้าของพี่ภูมิใจเมคอัพนะคะ สาวน้อยก็จะเอาขึ้นมาให้ดูชัดๆเลยว่าแต่ละคนนะคะ แต่งออกมาได้สวยอลังการแค่ไหน แต่ที่แน่ๆนะคะ โซเฟียก็คือสวยมากๆ โซเฟียเป็นอายุ สิบเอ็ด ไหมหรือ สิบสอง ปีถ้าจำไม่ผิด สวยมากแต่คือไม่ได้มีโอกาสได้เห็นตัวจริงน้องเลย ต้องมีสักครั้งแหละค่ะที่มีโอกาสได้ไปเห็นตัวจริงน้องโซเฟีย เพราะว่าน้องก็เป็นเด็กที่มากความสามารถคนหนึ่งไม่ต่างไปกับอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยก็ว่าได้ แล้วก็แต่งตัวไม่ว่าใครจะแต่งให้ก็คือสวยมากๆ แต่ภูมิใจแต่งให้ในวันนั้นก็คือสวยจริงๆ ยอมรับในฝีมือของช่างแต่งหน้าภูมิใจคนนี้เลยนะคะว่าแต่งให้ใครรังสรรค์ให้ใครก็คือสวยมากๆ ใน Facebook นะคะก็สามารถไปติดตามได้เนาะ คือภูมิใจช่างแต่งหน้าอุ๋งอิงนะคะ ก็เป็นเฟซเดิมชื่อเดิมโปรไฟล์นี้ค่ะของพี่ภูมิใจก็สามารถไปติดตามดูผลงานว่าพี่ภูมิใจจะแต่งหน้าแต่งตัวให้ใครในแต่ละวันนะคะ แต่ช่วงนี้ก็ปิดฤดูกาลแล้วก็น่าจะไม่เห็นแล้ว รอฤดูกาลหน้าก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ก็เอาผลงานนะคะ พี่ภูมิใจมาอวดให้ เอฟ ซี หลายๆท่านได้รับชมรับฟังนะคะ ว่าในงานปิดฤดูกาลรังสรรค์หน้าผมให้กับใครบ้าง แล้วก็ปังอลังการแค่ไหน แล้วก็จะแนบรูปให้ทุกคนได้เห็นกันค่ะ